Freedom, health, and hope. Make life better.
คุณศิรินทร์ คงอุดมศิลป์ จบปริญญาตรีโรงพยาบาลศิริราช จบปริญญาโท MBA การตลาด และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดโปรแกรมสารอาหารเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ
มาดูตัวนี้ดีกว่า Target นะคะ เพราะฉะนั้น Unicity จำได้ตัวแรกกลุ่ม Cleanse คือล้างนะคะ กลุ่มที่2 Nourish Nourish ก็คือกินทุกวัน กินไปเรื่อยๆ ใครอยากกินกินกินได้ Target เลือกไปเลยค่ะว่าท่านจะดูแลแก้ไขเฉพาะจุดเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละมันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาท่านเปิด หนังสือหน้า 25 หนังสือ 25 เปิดรันหรือยัง <laughs> นะคะโอเคหนังสือหน้า 25 นะคะ target แรกเลยเนี่ยเราบอกเลยนะคะว่าเป็นตัวที่มันมากๆเอาไว้เบอร์หนึ่งเลยคือชะลอความแก่ มีใครอยากแก่เร็วไหมคะ ไม่อยาก เพราะฉะนั้นเวลาอันบอกทุกคนเสมอว่ามนุษย์นะคะร่างกายเราเกิดมาเนี่ยสามารถอยู่ได้100 ปี ตอนนี้เนี่ยท่านจะเจอโรคภายนอกที่คนเนี่ยแก่ก่อนวัยเพราะว่าเจอจากสารพิษเยอะบางคนเดี๋ยวนี้เด็กอายุ30กว่าหัวงอกแล้วเคยเจอไหมคะ น่ากลัวมากเลยเนาะโอเค ทีนี้กลุ่มแรกเนี่ยคือเป็นกลุ่มชะลอความแก่กลุ่มที่2นะคะเป็นกลุ่มของกระดูกและข้อกลุ่มที่3เรื่องของเสริมภูมิกลุ่มที่4หัวใจและหลอดเลือดกลุ่มที่5นะคะเสริมพวกระบบหายใจนะคะกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นเรื่องของการย่อยอาหารนะคะกลุ่มข้างล่างที่เป็นตัวสีฟ้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของเสริมสุขภาพเด็กนะคะกลุ่มตรงกลางอันล่างเนี่ยเรื่องของควบคุมน้ำหนักนะคะส่วนกลุ่มสีชมพูเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ personal care หรือว่าในเรื่องของผิวพรรณนะคะเพราะฉะนั้นในหนังสือเนี่ยเราตรงหัวมุมเนี่ยเวลาที่ท่านเปิดเนี่ยเราจะแยกตรงมุมข้างล่างเอาไว้ให้แล้วนะคะตรงที่เป็นตัวเลขอะค่ะถ้าตัวเลขเป็นล้อมด้วยสีฟ้าเนี่ยก็คือ cleanse นะคะถ้าตัวเลขล้อมด้วยสีเขียวตรงหัวมุมมันเนี่ยนะคะก็คือเป็น nourish นะคะถ้าหัวมุมเป็นสีส้มๆนะคะตอนแรกจะทำเป็นสีแดงแล้วมันมองตัวหนังสือไม่เห็นอันนี้ก็จะเป็น target ถ้าข้างหลังเนี่ยจะล้อมด้วยสีชมพูนะคะก็จะเป็นในเรื่องของผิวพรรณเพราะฉะนั้นเวลาบางทีท่านเปิดเนี่ยดูจากตัวเลขแล้วก็เป็นสีตรงปลายหนังสือก็จะแยกได้ค่อนข้างง่ายนะคะโอเคมาดูตัวแรก ชะลอความแก่ก่อนเลย ทีนี้ทุกอย่างที่เป็น target นะคะบางโดยส่วนใหญ่ของ target หรือแก้วัตถุประสงค์เฉพาะอย่างเนี่ยเราจะใช้ควบคู่ไปกับในกลุ่มของ Nourish เช่นกินผักผลไม้กินใยอาหารกินตัวอื่นแล้วใช้ตัวนี้ควบคู่ไปนะคะ กลุ่มชะลอความแก่เป็นกลุ่มที่จำเป็นที่สุดเลยคือถ้าลูกค้าไม่ล้างสารพิษนะอ่อนไม่ขายให้ เสียชื่อเรา เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าคนอยากจะสาวจริงๆเนี่ย ถ้าเราไม่เอาสารพิษออก ร่างกายไม่สะอาด เลือดไม่สะอาด ลำไส้ไม่สะอาด คิดดูไส้ยังเหม็นอยู่เลย กลิ่นปากยังเน่าอยู่เลย แล้วจะมาฟื้นฟูในเรื่องของความหนุ่มสาว มันจะฟื้น ไม่ขึ้นไม่สุดนะคะ ไม่มัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะให้คนเนี่ย คือทุกคนเวลาเจอหน้าเราพอรู้ว่ามีตัวแบบอุ้ยกินแล้วกลับมา firm แน่นตึงกระชับ อยากได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ แต่เราไม่ให้นะคะ ต้องล้างก่อนอย่างน้อย 2 อาทิตย์ แล้วค่อยมากินตัวนี้นะคะ จะได้ไม่เสียชื่อเรา แล้วเขาจะเด้งแบบสุดๆเลยนะคะ แล้วหน้าจะใสขึ้นมากเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เริ่มล้าง ถ้าเป็นคนที่กินยามาเยอะๆมาก่อน เช่น เป็นคนที่ เมื่อก่อนอาจจะติดยาติดบุหรี่กินเหล้ามาเยอะ หน้าตาคล้ำมาก ท่านอาจจะจับเขาล้างตับสักเดือนหนึ่ง หรือถ้าไม่ล้างตับอาจจะใช้ตัวล้างน้ำเหลือง 1 เดือน คู่กับชาเนเจอร์ทีคู่กับคลอโรฟิลแล้วก็ใช้ตัว Daily Produce ผักผลไม้ อย่างเงี้ยค่ะ ไปสัก 1 เดือนก่อนนะคะ แล้วพอเดือนที่ 2 ใจเย็นนิดหนึ่งมาใช้ตัวชะลอความแก่ตัวจริงเนี่ยโอ้โหขอบอกเลยค่ะ เด้งแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะโอเค ตัวนี้เนี่ยในสารสกัดของเขานะคะ ในหน้า 26 นะคะ ตัวชะลอความแก่ของเราในคอร์สเนี่ยถ้าเป็น เขาเรียกว่ามันจะมีชะลอความแก่แบบเร่งด่วนกับ ดูแลแบบไปเรื่อยๆ ถ้าดูแลไปเรื่อยๆเนี่ยแค่ท่านใช้ BIOS Life 2 ใช้ Daily Produce ใช้ในกลุ่มของ ล้างสารพิษเป็นประจำคลอโรฟิลเป็นประจำเติมวิตามินซีบ้าง ประมาณ 3-6 เดือนเนี่ยเขาจะดูสาวขึ้น อันนี้คือชัดเจนอยู่แล้ว แต่นะคะในกลุ่มคนที่อายุ 30 กว่าขึ้นไป แล้วมันเริ่มแรงโน้มถ่วงเริ่มดึงเราลงนะคะ หน้าเริ่มตกแก้มที่เคยอยู่ข้างบนมันลงมาเป็นเหนียงแล้ว คอเริ่มเป็นเส้นนมเริ่มจะถึงสะดือแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเราก็จะมีตัวที่ฟื้นเฉพาะ แต่ตัวฟื้นเฉพาะมีข้อแม้คือ ถ้าเป็นคนที่กินยาของแพทย์อยู่ หรือมีโรคประจำตัวอยู่ ใช้ตัวนี้ไม่ได้เลย นะคะ ตัว Enjuvenate นะคะ ใช้ไม่ได้ เช่นคนที่เป็นโรคเกาต์ก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้เราต้อง high protein มากๆ เราต้องการโปรตีนที่แบบดีที่สุดในการจะฟื้นร่างกาย เพราะนั้นเกาต์ใช้ไม่ได้ คนที่เป็นโรคความดันสูงนะคะ ถ้ากินยาของแพทย์อยู่ในตอนกลางคืน ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะคะ คนที่มีโรคหัวใจอยู่ใช้ไม่ได้ นะคะ คนที่ท้องอยู่ยิ่งห้ามใช้นะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งตัวนี้ในคนที่มีปัญหาในเรื่องของไตนะคะ ไตที่ยังไม่ถึงขั้นล้างไต แต่คุณหมอบอกว่าให้งดอาหารโปรตีนนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ เพราะตัวนี้เป็นแบบโปรตีนที่มันเข้มข้นที่สุดเลย แล้วมันเป็นโปรตีนที่มันสร้าง ทำให้สมองมันสร้างฮอร์โมนใหม่อะค่ะแต่มันเป็นตัวที่ปลอดภัยและไม่ต้องฉีดนะคะในท้องตลาดท่านจะเจอตัวที่แบบเป็นฮอร์โมนแบบกินไปก็ถามว่าสาวแล้วมีมะเร็งแถมเอาไหมคะน่ากลัวหรือแบบพ่นที่ใต้ลิ้นมันก็เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์นะคะสาวได้หน้าเด้งได้แต่โอกาสเป็นมะเร็งมีก็น่ากลัวอีกแต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยแล้วเห็นผลดีกว่าทั้งพ่นทั้งฉีดสารพัดนะคะโอเคทีนี้มาดู ถ้าท่านเห็นนะคะส่วนประกอบที่ออนเขียนที่อยู่อันนี้ค่ะด้านข้างๆมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ออนจะเล่าให้ฟังว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นในกลุ่มของพวกแร่ธาตุพวกแคลเซียมเพราะฉะนั้น Enjuvenate เนี่ยจะทำให้ เราสาวขึ้นเนี่ยในแง่ของรูปร่างนี่คือมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะแต่กระดูกเนี่ยจะแน่นด้วย นะคะเวลาที่เรากลับมาสาวร่างกายจะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่นะคะแทนเนื้อไขมันกระดูกจะมีการเก็บกระดูกอีกครั้งหนึ่งหน้าตาจะผ่องใสคอลลาเจนทุกอย่างจะกลับมาสร้างหมด อวัยวะที่เคยเหี่ยวถ้าเขายังไม่ตายมันจะกลับมาสร้างใหม่ได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยถ้าเขาบิ้วก่อนที่เขาจะเข้าสู่วัยทองนะคะประมาณ3ปี แล้วเวลาที่เขาเข้าวัยทองจริงเนี่ยอาการตกของวัยทองจะไม่ค่อยเป็นหรือคนที่เข้าสู่วัยทองแล้วเริ่มหมดในเรื่องของเพศแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่วงแค่ประมาณเพิ่งหมดวัยทองมาแค่ประมาณ3เดือน6เดือนหรือ1ปีเนี่ยการฟื้นตัวเนี่ยจะเร็วนะคะหัวงอกกลับเป็นหัวดำก็จะเร็วนะคะอันนี้คือทำได้ขนาดนี้นะคะแต่ต้องกินถึงหน่อยขอบอกมีคนจ่ายเรา 36,000 2 เดือนหัวงอกเป็นหัวดำนะคะจริงๆค่ะสามารถนะคะทีนี้ตัวนี้วิธีกิน ก่อนนอนเท่านั้นนะคะแล้วมันจะ work ผสมกับน้ำเย็นจัดๆแล้วเขย่าแรงๆนะคะแล้วดื่มรสชาติจะเป็นช็อกโกแลตมิ้นท์นะคะมี2สูตรนะคะสูตร1กับสูตร2สูตร1เนี่ยเขาเรียกว่าสูตรจืดนะคะสูตร2เขาเรียกว่าสูตรไฮโซ เพราะนั้นเดี๋ยวทุกท่านเลือกได้นะคะว่าจะเป็นไฮโซหรือว่า จะเป็นสาวจืดนะคะโอเคทีนี้2สูตรแตกต่างกันยังไงนะคะ สูตรแรกก่อนสูตรดั้งเดิม สูตรดั้งเดิมเนี่ย1แพ็ค ทานได้1เดือนเพราะว่า1กระป๋องทานได้5ครั้ง1เดือนเราทานแค่15ครั้งก่อนนอนคืนเว้นคืนนะคะถ้าจำไม่ได้ว่าวันคี่หรือวันคู่นะคะ ให้เปลี่ยนมาเป็นทาน5วันหยุด2วันนะคะหยุดเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์จะได้ไปทาน อาหารนอกบ้านอะไรได้ตัวนี้เนี่ยถ้าจะทานนะคะ ให้ห่างจากมื้ออาหารอย่างน้อย1ถึงสัก2ชั่วโมง ให้ห่างจากมื้ออาหารก็คือต้องให้ท้องว่างเพราะว่าเราเสียดายวิตามินมากๆนะคะถ้าเอาไปคลุกกับอาหารนะคะเสียดายเลยแล้วกินแล้วมันไม่เด้งแล้วไม่จืดด้วยนะคะเสียดายเพราะนั้นต้องให้ท้องว่างๆแล้วกินแล้วจะไม่อ้วนแต่ถ้าคุณเอาตัวนี้ไปกินพร้อมกับอาหารนะคะจะอ้วนเลยเพราะว่ามันเป็นโปรตีนนะคะตัวนี้เนี่ย เวลาบอกถ้าขายตัวเล็กนะคะต้องบอกลูกค้านะเพราะว่ามันจะแตกเนื้อสาวตั้งแต่คืนแรกที่กินเลยถ้าล้างมาดีๆนะคะ ใครเคยแตกแล้วมั้งคะเนื้อสาว แตกไหมคะพี่เตรียมตัวทันไหมคะ คนผู้แนะนำบอกก่อนใช่ไหมคะเลยรับทันนะคะมีบางคนตกใจนะคะโทรมาโอ้ยน้องเป็นอะไรไม่รู้นะเหมือนยุงกัดทั้งคืนเลยนะคะเพราะว่าถ้าร่างกายสร้าง growth hormone ฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาวขึ้นมาใหม่นะคะแล้วมันหลั่งได้เนี่ยนะคะคนส่วนใหญ่จะรู้สึกได้ถึงเขาเรียกว่ามี vasodilation เล็กๆในหลอดเลือดฝอยอะค่ะแล้วเวลาหลอดเลือดเราขยายตัวพร้อมกันเนี่ยเราจะรู้สึกแบบโอ้โหแตกยิบซ่านทั้งตัวเลยนะคะ ถ้ายังนึกไม่ออกลองเคยเป็นเหน็บไหมคะ นั่งนานๆแล้วขาชาแล้วพอเวลายืดเท้าออกเลือดมันวิ่งพร้อมกันเคยเป็นใช่ไหมคะวิ่งประมาณนั้นเลยค่ะโอ้โหมันมากนะคะนี่อาการแตกเนื้อสาวเขาเรียกว่าจืดนะคะบางคนเรียกจืดบางคนเรียกแตกเนื้อสาว แล้วแต่จะพรรณนานะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เหมาะกับคนที่อายุน้อย ชอบจืด เพราะว่าเวลาจืดนะคะพี่คะหัวใจนะคะเลือดสาวสูบฉีด ผู้ชายทานได้ค่ะที่เราพูดเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงแต่ว่าลูกค้าหลักที่ซื้อเรานะคะผู้ชายเยอะมากเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาทานไปนอกเหนือจากฟื้นในเรื่องของความหนุ่มความสาวแล้วเนี่ยสิ่งที่ผู้ชายเขาเร็วกว่าผู้หญิงเลยคือเรื่องเซ็กเขากลับมา คือกลับมาเลยค่ะเพราะนั้นมีคุณป๋านะคะ เห็นภรรยากินอยู่ นะคะคุณภรรยากินได้ประมาณสัก7 วันกว่าจะเริ่มฟื้นแต่คุณป๋ากินเข้าไปเนี่ยนะคะขอบอกเลยค่ะกลับมาหนุ่มใหม่ในร่างเดิมนะคะถ้ากินทั้งสามีภรรยาเนี่ยได้ครอบครัวใหม่ในร่างเดิมทั้งคู่เลยนะคะ ใช่ค่ะทานได้เลยค่ะต้องดูโรคที่เขาเป็นด้วยค่ะแต่ถ้าเป็นแบบเป็นโรคหงอยๆธรรมดานะคะกินได้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยดีนะคะออนมีน้องที่อายุแค่เคยเห็นคนอายุ20กว่าๆแล้วหน้าโทรมๆหน้าเหี่ยวๆเป็นเส้นๆเคยเจอกันไหมคะข้างนอก คือเด็กไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะอายุ22 23เงี้ยหน้าก็เหี่ยวกันเป็นเส้นแล้วอะค่ะหรือบางคนแบบมีลูกเร็วอายุแบบ16 17มีลูกพอถึงอายุ20กว่านี่แบบมันอดนอนมากเลยอะไรประมาณโทรมกินตัวนี้ไปเลยแค่1 เดือนดีเลยนะคะขอบอกใครที่แบบตัวเหี่ยวๆดูแล้วไม่มีเนื้อนะคะแสดงว่าความสาวอาจจะตกต่ำเร็วกินได้เลยนะคะขอบอกนะคะเพราะนั้นกิน3 เดือนหยุด1 เดือนแล้วถ้าอยากสาวต่อกินต่อได้เลยเป็นตัวที่ตลาดนะคะหูดีมากๆนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นรุ่นไฮโซนะคะรุ่นไฮโซเนี่ยจะไม่จืด เพราะว่ามันจะหลับเลยหลับเร็วตัวเมื่อกี้เนี่ยจืดก่อนเราค่อยหลับเพราะนั้นถ้าจะมีกิจกรรมอะไรนะคะรีบมีกิจกรรมก่อนเพราะว่าเวลาหลับหลับลึกเลยนะคะหลับสบายมากๆแล้วสักประมาณ7วันเนี่ย2อาทิตย์แค่หน้าค่ะหน้าเนอจะเริ่มดีขอแค่3อาทิตย์ถึง1เดือนนะคะรูปร่างทุกอย่าง firm แน่นตึงยกกระชับทั้งข้างนอกข้างใน เพราะนั้นสมัยก่อนเวลาเพื่อนออนเนี่ย คือเป็นคนชอบเซ็กซี่แล้วเธอก็จะใส่เสื้อสายเดี่ยวเพราะนั้นของเธอก็จะชัดมากเพราะว่าเวลาเพื่อนๆเนี่ยตอนที่เราขายตัวนี้ให้เขาเนี่ยวัด <laughs> เนาะวัดไหล่กับวัด หัวนม <laughs> นะคะเอาสายวัดนะคะกินไป3เดือนตอนนี้เขาบอกว่าไม่ต้องวัดแล้วเธอเพราะว่าทุกคนเห็นฉันเนี่ยนะรู้เลยว่ามันเคลื่อนตัวขึ้นนะคะขนาดนั้นเลยค่ะมีอีกคนหนึ่งนะคะตัวเขาเองนะเขากินไปนะคะสามีไม่รู้นะคะว่ามาทำธุรกิจทางด้านอาหารเสริมกับเราเห็นแต่ภรรยาชงไอ้นี่กินทุกวันนะคะผ่านไปแค่2อาทิตย์เองอะค่ะสามีไปเมาที่ที่ทำงานบอกว่าเมียเขาเนี่ยได้เมียใหม่ในร่างเดิม ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนยกเครื่องใหม่ปรากฏว่าสามีทั้งหลายนะคะรวมตัวกันมาฝากสามีเพื่อนเนี่ยค่ะซื้อเป็น10ชุดเลยค่ะเอาไปให้เมียตัวเองกินเพราะไม่อยากนอกใจภรรยา เลยให้ภรรยากินเพื่อจะได้เมียใหม่ในทางเดิมน่ารักมากทีนี้อันนี้เป็นสูตรไฮโซนะคะสูตรไฮโซเนี่ย เป็นเทคโนโลยีใหม่เนื้อจะละเอียดกว่ารสชาติอร่อยกว่าหลับลึกกว่าไม่มีอาการจืดหัวใจไม่เต้นเยอะมากนะคะเหมาะกับคนที่แบบอายุเยอะนะคะแต่ว่าการเด้งของผิวสูตรนี้จะเร็วกว่า โอเค นะคะเพราะฉะนั้นเวลาสั่งซื้อท่านเลือกได้นะคะถ้าสูตรนี้ต้นทุน 2,400 ราคาขาย 3,000 นะคะยังเป็นสินค้าที่ฝาก upline ซื้อจากต่างประเทศอยู่นะคะส่วนตัวนี้ราคาทุน